โอเคค่ะ จากโถงกลางนะคะ ถ้าเราหันหน้าเข้าโถงกลาง เราก็มาด้านซ้ายใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เหมือนกับห้องโถงย่อยๆนะคะ ก็จะมีรูปสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงปู่ สมเด็จ พระสังกัจจาย หลวงปู่ทวดสมเด็จโต นะคะ มีหลวงปู่ปาหลวงพ่อฤาษีเรา แล้วก็มีพระครูบา ทั้ง3องค์ของล้านนา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวล้านนาเลยนะคะ ข้างๆ พระสังกัจจายนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู กันนะคะ ว่ามีอะไร มีพี่ๆบางท่านนะคะ บอกว่า มีที่หลวงพ่อฤาษีเรา หลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อวัดท่าซุงของเรานะคะ มา สมัยท่านมาธุดงค์ ทางยังไม่ได้ทำข้างล่างเลย ทางลงยังไม่ได้ทำ ไม่รู้ท่านลงมายังไงเหมือนกัน พอเราลงมาแล้วนะคะ นะคะมันก็จะมีโถง ไปทางด้านซ้ายมือ แต่วันนี้ไฟไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ ไฟจะกระพริบ ไฟจะเสีย อันนี้พี่ มีบางท่านบอกว่าท่านจะปั๊ม ไม่แน่ใจอ่ะ เหมือนกับว่าท่านเคยมาธุดงค์ตรงนี้ ได้ยินว่าท่านปั๊ม ลายประหัตด้วยนะคะ แต่ เท่าที่ลงมาไม่รู้ตรงไหนค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีไม่มี แต่ก็จะมีเสื่อ แล้วก็อาสนะสงฆ์นะคะ มีรูปของหลวงพ่อฤาษีเรา มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่วันนี้จะ มืดนิดนึง อันนี้เปิดแฟลชแล้ว ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าไฟดีขึ้นก็จะพามาชมใหม่ แต่สรุปว่าไฟในโถงด้านในนี่ใช้ได้อยู่นะคะ แต่โถงปากทางเข้านี่จะกระพริบแล้ว โอเคค่ะ เรารบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกๆพระองค์ที่ให้เรา มาเยี่ยมชมแล้วก็มาตามรอยหลวงพ่อเรากันนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูที่โถงให้นิดนึงนะคะ ก็จะมีเสื้ออาสนะสงฆ์หลวงพ่อเราอยู่อย่างนี้เลย คาดว่านะคะ ถ้าเราผิดถูกประการใดก็ขออภัย แต่เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ไฟกระพริบเดี๋ยวเราจะปิดไฟให้ทางวัด เพราะว่าเราเป็นคนสุดท้าย ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ มันเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้ว โอเคค่ะ ดับไฟแล้วเราไม่เห็นเลยแล้วนะคะ โอเค สนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยว ต้องขออนุญาตหยิบรองเท้า โอ้โห สุดๆนะธรรมชาติ ธรรมชาติเขาก็ดีอยู่แล้ว สุดๆ น้อมนมัสการพระครูบาก่อน ฝากกล้องกับพี่ๆเขา พี่ๆช่วยถือกล้องหน่อยค่ะ เราจะมานมัสการพระครูบาก่อนนะคะ เห็นรอบๆล่างเป็น ค่ะ เป็นวัดที่แบบ สวยสดงดงามมากนะคะ มีทั้งความเป็นธรรมชาติ ความเป็น โบราณสถาน ปูชนียวัตถุ อ้าว น้องหมาหาตั้งนาน นึกว่าออกไปแล้ว เขายังอยู่มาเที่ยวกันเหรอครับ ไปด้านนู้นไหม ไปด้านนู้นไหม ไปไหว้พระฤาษีไหม ไปไหมครับ ไป ไปไหมครับ ไปไหว้พระฤาษีไหม ไป ไหนนำทางหน่อย จะรอตรงนี้ <laughs> ขี้เกียจแล้วมั้ง โธ่ ทำขยัน มาเป็นเพื่อนไหม มา <laughs> มา มีช้างด้วยนะคะ ขอบพระคุณดวงจิตของช้างทุกดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ ที่ ช่วย รักษาแล้วก็ ทำให้ประเทศไทยยังเป็นประเทศไทยทุกวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ เขามากับเราไหม ดูสมเด็จพระสัมมาใกล้ๆ ไปไหนต่อครับนำหน่อย อ๋อ ไป หมานำเที่ยวนะ <laughs> วัดนี้เขามีหมานำเที่ยวนะคะ เอานำทางหน่อย ไปทางไหน ตรงนี้จริงๆแล้วก็จะเป็นทางแยก ค่ะไปทางไหนลูก ทางไหนนำสิ เขานำนะ เขาจะมีสองข้างนะคะ <laughs> ตกใจ มีเหยียบไม้ตกใจ เขาจะมีสองข้างนะ ข้างซ้ายข้างขวา เดี๋ยวเราจะ เปิดไฟ ด้านขวาเขาก็จะมีน้ำทิพย์ โอ้โห วันนี้สวยสดงดงามนะ มีค้างคาว จะมีน้ำทิพย์ บาทพระสังกัจจาย หลวงพ่อสององค์ ถ้ำลับแล พระยืน ส่วนถ้าจะไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นนมัสการท่านปู่ฤาษีวาลมิกิ ท่านปู่ฤาษีวาสเทพ พระนอน ค้างคาว ค้างคาวเราเห็นเยอะแล้ว เรา มาเข้าไปดู น้องหมาไปทางไหนอะ น้องหมาไปทางไหนครับ ไม่ กลัวเหรอ ทำอะไร เราจะไปทางไหนก่อนดี เราไปไหว้พระก่อนดีกว่า ไป ไหว้พระ นี่ค่ะ ก็จะมีบันไดให้ลงแล้วก็เดินลงไปเลย ถ้าพระนอนก็จะเป็นทางนี้ค่ะ สวย เป็น ไม่อยากจะบอกว่า มาสร้างได้ไงเนาะ ต้อง อันนี้เป็นความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนจริงๆนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างถวายปัจจัยมาทำให้สามารถที่จะสร้างทางลง โอ้ วันนี้ค้างคาวเยอะจังเลยค่ะ ค้างคาวเยอะนะ สร้างทางลงได้ แล้วสร้างพระพุทธรูปเป็นจำนวนมากอยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันดีไหม ขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลงข้างล่าง บางทีมันเหมือนกับ ถ้าจำไม่ผิดทางมันจะเชื่อมกันอยู่ สวยค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ในนี้มันก็จะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เรา ก็พุทโธลงมาแล้วกัน <laughs> ภาวนาพุทโธตลอด ก็มารับพลังงานดีๆกัน แล้วก็อย่าไปนำสิ่งใดๆออกจากนอกถ้ำแม้แต่ก้อนหินชิ้นเดียว นะคะ ของที่ไหนก็ให้เขาอยู่ที่นั่นไป สวย แสงไฟสาดลงมา ไม่ใช่พระอาทิตย์ทรงกลด อุ้ยหินเขาย้อยขนาดนี้เลย วันนี้ค้างคาวเยอะค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยอากาศจะประมาณ 23 องศา แต่พอกลางวันก็จะ 30 นมัสการพุทธรูปกันนะคะ พระนารมณ์สวยมาก นี่ค่ะ สวยไหม สวยนะคะ จริงตรงนี้ก็เหมือนกับจะเป็นทางลงไปได้ ก็จะไปวนกับเมื่อสักครู่นี้แต่จะชันไหม จะชันไหม ถ้าชันเราจะไม่ลงนะ เราจะเสีย จะเป็นหลังองค์พระ อย่าเลย มันจะทางแคบและชันนิดนึงกลับทางเดิม <laughs> เขาตามเรามานะ เขาอยากมาไหว้พระ ไปให้ถูกที่ครับ หินตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี อันนี้ไฟมันมืดนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆหมวกของพระนเรศวร หินที่เป็นคล้ายๆหมวกพระนเรศวร เนี่ยค่ะ พอส่องใกล้ๆก็จะเห็นประมาณนี้นะ สวยอยู่ แต่เขาน่าจะพา ไปเที่ยวไหนอีกดี <laughs> อ้าว คุณหมาไปไหนนะ ไปไหนแล้วครับ กลัวไง กลัวว่าไม่เจอตอนออก แล้วเขายังอยู่ข้างใน ไป ซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้ายมือไปไหนนะ ไม่ไปเราไปนะ เอาหมาวิ่งห่างจุดตูด <laughs> เนี่ย ลงมานี่ <laughs> เขาตลกนะ เป็นหมาที่ตลกนะ เข้าไปดูข้างในไหม ไหนๆก็มาแล้วนะคะ มาชม สิ่งที่พวกเราสร้าง ไว้ในพระพุทธศาสนากัน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นส่วนเล็กๆแค่1สตางค์ หรือว่าร่วมอนุโมทนาบุญ มาร่วมสร้างไม่ทันแล้ว ก็อนุโมทนาบุญกัน นี่ก็จะเป็นพระยืน3องค์ สวยสดงดงามนะคะ โหสูงมาก สูงมากค่ะ พระพุทธรูปชำระหนี้สงฆ์ ก็จะเขียนชื่อคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานที่น้อมถวายตั้งแต่ปี 2550 ด้วยจำนวนเงิน 64,050 บาท ในสมัยปี 2540 ต้มยำกุ้งนะ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงจะหลายแสนอยู่ สวยสดงดงามนะคะ หมาป๊อปเขาลงมาไหม เขาไม่ลงนะคะ <laughs> หมานาวิเกเตอร์ มันก็ให้ชมความงาม คือถ้าเรามาดูแล้วเนี่ย แต่ละที่ในถ้ำนะคะ เขาจะมีเก้าอี้ มีอาสนะสงฆ์ เป็นจุดๆนะคะ มันก็เหมือนกับหมายความว่า เขาก็น่าจะมีกิจกรรมในถ้ำเนี้ยทำกันตลอด อาจจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรม หรือว่าทางคณะสงฆ์ก็เป็นไปได้ ก็จะเป็น สวยนะ วันนี้ค้างคาวเยอะมาก โอเค ให้ดูประมาณนี้นะคะ นี้ลายถ้ำลวดลายถ้ำเนี่ยเขาจะเหมือนกับ เป็นลายหินอ่อนนะ มันลายหินอ่อน ประมาณนั้น ลายหินอ่อนแต่เขาจะเป็นสีแบบขาวๆแดงๆเหมือนสีอิฐ เสียงวันนี้ เสียงค้างคาว <laughs> เยอะ ไปเราไปนมัสการท่านปู่ฤาษีกัน คราวที่แล้ว นมัสการ ไปนะคะ แล้วก็ กล่าวคำขอขมา พระรัตนตรัย พอ กล่าวเสร็จปั๊บในใจ เสียงบาทเสียงเหมือนเสียงของบาทดังเป้ง <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าเสียงน้ำค้างหยดหรือว่าอะไรอ้าวน้องหมาหาย เราจะไปทางไหนดีคะเราจะไปทางพระนอนก็ได้ ว่าเราจะขึ้นไปทางนี้ก็ได้ เราไปดูพระนอนหน่อยก็ได้ ไหนๆมาก็มาดูเต็มที่ใครมีโอกาสมาก็มาเที่ยวนะคะใครไม่มีก็ ชมคลิปนี้ จุใจเต็มอิ่มไป โอเคนะ เสียงค้างคาวจะเยอะมูลค้างคาวจะเยอะค่ะ วันนี้อาจจะรีบเดินนิดนึง กลัวเป็นโรคเหมือนกัน มูลค้างคาวจะตกลงมาหน่อย โอเค ลงมาจากพระนอนเดี๋ยวเราเวลาลงเราลงมาจากพระนอนแต่เวลาขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นอีกทางหนึ่ง นะคะก็จะมีเหมือนคล้ายๆธงล้านนานะคะมาติดอาจจะเป็นประเพณีของทาง ล้านนาเขาด้วย เขาก็ประดับธงนะคะธงล้านนา มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเต็มไปหมดเลย สาธุ สาธุ ให้ดูจุใจเลย น้องหมาไปไหนเนี่ย ค่ะ ทางข้างบนนี้บางจุดเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนรังผึ้งนะรังผึ้งกลายเป็นหินแต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะอย่า เอาคำของ ผู้อัดคลิป ไปขยายความนะคะ <laughs> นี่เป็นความเห็นส่วนตัวซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง แค่มีความรู้สึกแบบนั้น มาเดินลงมาค่ะก็จะน่าจะเป็นโถงสุดท้ายแล้วนะคะก็จะมี จะ พระแม่กวนอิม อยู่บนโขดหินเดี๋ยวให้ดูชัดๆพระแม่กวนอิมนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิม โอเค ก็จะเป็นหลวงปู่ฤาษีสองพระองค์ ขอขมาท่านนะคะขออนุญาตถ่ายวิดีโอค่ะ ก็คือทางวัดก็จะเขียนไว้ด้วยนะคะว่ากรุณาลาของไหว้กลับด้วย ก็อาจจะ เดาว่าอาจจะให้เราลาเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่า อย่าทิ้งของไว้สุดท้ายมันอาจจะกลายเป็น ภาระ ให้กับ ทางวัดหรือเจ้าหน้าที่ก็ได้เดาไว้อย่างนั้นนะ ขอไหว้พระฤาษีนิดนึงนะคะขอขมาท่าน ช่วยถือ อนุญาตใส่บาตรของโยม ใส่บาตรง่ายๆ ฤาษีวาสุเทพสาธุ นี่ลูกอมอะไรอะคะ สาธุค่ะ อันนี้ให้ดูพระฤาษีวาสุเทพของข้างๆหรือว่าหลวงปู่ของค่ะ โอเคค่ะก็พอหอมปากหอมคอแต่เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นท่านหลวงปู่ฤาษีวาสุเทพนะคะ ก็ด้านข้างท่านก็จะมีไม้เท้าเต็มไปหมดเลย ก็จะมีบาตรให้เราได้ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่กำลังนะ เราทำบาทเดียว แต่ว่ากำลังใจเราเต็ม กับทำ1 ล้านบาทกำลังใจเต็มเหมือนกัน ก็มีค่าเท่ากันนะคะ ท่านหลวงปู่ฤาษีวาก็มีค่า ขออนุญาตลาท่านค่ะรบกวนท่านแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ที่ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย มาเยี่ยมชมบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านทุกๆพระองค์นะคะ ที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ เป็นไงล่ะ ได้รับพรกันเต็มๆบันไดทางขึ้น ลักษณะจะคล้ายๆเสานะคะ น่าจะเป็นในแบบล้านนาเขา น้องหมารออยู่ที่โถงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเพ่นขึ้นมาละ เขาขึ้นมานะเขาก็เหนื่อยหิว กินน้ำ <laughs> โอเคเราจะมาอีกทางหนึ่งเราไม่ได้มาทางพระนอนแล้ว มาทางพระนอนแต่ตัดมาอีกทางหนึ่ง โอเคค่ะ วันนี้น่าจะเต็มอิ่มจุใจกันไป2คลิป ถ้าอีกทางหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นทางน้อยๆ ถามว่าลงได้ไหม ชัน โอเคค่ะ สนุกสนานครื้นเครงหลังสมเด็จองค์ปฐม ว้าว ว้าวเอง เต็มอิ่มนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แทบจะทุกสิ่งอยู่ตรงนี้ ทั้งพระอุปคุต ก็ดี พระแม่ธรณีก็ดีทำอะไรก็ หลายๆท่านก็ขอเบิกทาง จากพระแม่ธรณี พระแม่เจ้าจามเทวี กษัตรีแห่ง ละโว ของไทย อาณาจักรใหญ่โต โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่า ต่อไปก็จะขึ้นแล้วมันก็จะเป็นภาพเดิมๆแล้วก็ไม่รู้น้องหมาเขาขึ้นไปได้ยัง ขอบพระคุณที่รับชมและติดตามนะคะอันนี้คลิปนี้ก็จะแบ่งเป็น2คลิปด้วยกันเป็น2ตอน โอกาสหน้าก็หวังว่า จะมีโอกาสได้พาชมพาเที่ยว ศาสนสถาน ที่น่าสนใจอีกหลายๆที่ นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอจบที่พระแม่ ตรงพระแม่จามเทวีแล้วกันนะคะเพราะวันนี้พระแม่สวยมาก งดงามมากให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แม่จามเราวันนี้ ชุดสวยมากค่ะ ชุดสี เงินเงินทองทองขาวๆ ขอบพระคุณค่ะมีคอมเมนต์ มาได้เลยนะคะหรือว่าจะแลกเปลี่ยนความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะสวัสดีค่ะ